และนี่ก็คือ Samsung Galaxy M ห้าสาม ห้า จี สมาร์ทโฟนซีรีส์ M รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Samsung การดีไซน์ตัวเครื่องต้องบอกเลยว่าเบาและบางมากๆ จอใหญ่สามารถดูคอนเทนต์ได้อย่างเต็มตา ตัวเครื่องสเปคแรงราคาไม่แพงอย่างที่คิด เหมาะสำหรับสาย gaming และสายโซเชียลมากๆเลยครับสำหรับรุ่นนี้จะมีวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะ จะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนและถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Samsung Galaxy M ห้าสาม ห้า จี รุ่นนี้ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ได้รับชมก็แล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกัน จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรื่องแรกเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ็ม ห้าสาม ห้า จี ตัวนี้เขาเน้นมาในเรื่องของกล้องโดยเฉพาะเลย กล้องของเขานะครับเป็นกล้องที่คุณภาพสูงฟีเจอร์แน่นสามารถที่จะแต่งสวยได้ครบจบหมดทุกอย่างสามารถตอบโจทย์ให้กับทุกไลฟ์สไตล์ได้เป็นอย่างดีเลยครับและนอกจากนี้นะตัวเครื่องของเขานะครับยังมีระบบ Pixel Remosaic นะครับที่ทำให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นคมชัดมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราถ่ายในที่ที่แบบว่าแสงมันเยอะๆนะครับส่วนการถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยรุ่นนี้นะครับเขาก็ยังมีระบบ Nona Binning นะครับที่รวมพิกเซลเล็กๆเข้าด้วยกันทำให้ภาพเนี่ยมีความสว่างและความคมชัดมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราถ่ายรูปในที่แสงน้อยหรือว่าการถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่ากล้องของรุ่นนี้มันมีกล้องอะไรกันบ้างเลนส์อะไรกันบ้างนะครับต้องบอกว่าให้มาครบทุกระยะกันเลยทีเดียวตัวแรกนะครับก็คือกล้องหลักนั่นเองที่ให้ความละเอียดมามากถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้มีระบบ auto focus มาให้ใช้งานด้วยนะค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นกล้อง ultra wide นะครับตัวนี้ แปด ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะตัวที่สามจะเป็นเลนส์ macro นะครับ สอง ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ตัวที่สี่นี่จะเป็นกล้อง depth นะครับ สอง ล้านพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ให้ความละเอียดมาเยอะมากนะครับอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฟังก์ชัน หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลกันก่อนเลย ต้องบอกว่าฟังก์ชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรูปภาพที่มีความละเอียดเยอะๆนะครับ เวลาต้องการไป crop รูปภาพซูมรูปภาพอะไรแบบเนี้ยก็ยังคงให้รายละเอียดที่ยังคมชัดอยู่ ตัวนี้ผมไป test มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการถ่ายหอโหวตนั่นเองที่ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ไฟล์ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมกกว่าๆเลยนะ เวลาที่เราซูมรายละเอียดนะครับ หรือว่าต้องการขอบรูปภาพอะไรแบบนี้รายละเอียดความคมชัดก็ยังคงดีอยู่ ส่วนรูปที่สองตัวนี้เป็นการถ่ายศาลานะครับ รูปนี้ไฟล์ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเมกเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่เราต้องการขอบรูปภาพซูมรูปภาพเนี่ยรายละเอียดของภาพไม่แตกนะครับ ยังคงความชัดเจนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยโหมดบุคคลกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะเกลี่ยผิวหน้าได้เนียนเป็นธรรมชาติมากๆ เดี๋ยวเราไปชมรูปถ่ายที่ผมไปเทสด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ ส่วนการถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ตัวนี้ผมยิ่งชอบไปกันใหญ่เลยนะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะตัดฉากระหว่างตัวแบบกับฉากหลังได้อย่างเนียนตานะครับ คือบางรุ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลอกตานะครับ ฉากหลังกับตัวแบบเนี่ยค่อนข้างจะลอยนะ แต่ว่าตัวนี้สามารถที่จะตัดได้ค่อนข้างเนียนเป็นธรรมชาติเลย แล้วก็สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ portrait ก็ตาม ทำให้เราเนี่ยได้รูปภาพที่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและหลังจากที่เราถ่ายแบบ portrait เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็ยังสามารถที่จะมาแก้ไขรูปภาพทีหลังได้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนฉากหลังเป็นแบบต่างๆได้หลายแบบมากๆ หรือจะเป็นการปรับพวกโบเก้ก็สามารถปรับได้นะ ให้มันเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวใจนะครับ หูกระต่าย เป็นดวงดาวอะไรแบบนี้นะครับ สามารถปรับได้หลายแบบมากๆ ซึ่งเวลาที่เราไปถ่ายคาเฟ่นะครับ แน่นอนว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยเราเซลฟี่ออกมาเราถ่ายรูปออกมา มันอาจจะติดวัตถุหรือว่าติดคนที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเขามีฟังก์ชัน Objective Eraser นั่นเองนะครับ สามารถที่จะลบรูปคนที่อยู่ภายในรูปของเราได้นะครับ วิธีการทำก็คือเราสามารถที่จะกดเข้าไปรูปภาพที่เราต้องการลบได้นะ เสร็จแล้วก็เลือกมาที่รูปปากกานะครับอ่าเสร็จแล้วก็มาที่จุดสามจุดด้านขวามือด้านล่างเลย เลือกมาที่ตัวลบวัตถุได้เลยนะครับ เราต้องการลบตรงส่วนไหนนะครับ ตรงที่เป็นรูปบุคคลเนี่ยก็เอานิ้วของเราเนี่ยไปจิ้มบนหน้าจอได้เลยนะครับนะพอจิ้มแล้วจะขึ้นสีม่วงๆแบบนี้แหละ กดลบไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ รูปคนที่ติดมากับรูปของเราถ่ายเนี่ยมันก็หายไปเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะสร้างความสะดวกสบายให้กับเราได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้าแอปตกแต่งแอปอื่นๆให้เสียเวลาเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเราถ่ายรูปออกมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสีสันมันทำไมไม่สว่างเลย อยากจะปรับให้รูปภาพมันดูดีมากกว่านี้ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Photo Remaster ได้นะครับ ฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะเป็นการปรับนะครับในเรื่องของโทนสีโทนแสงให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวนี้ เอ ไอ เขาจะเป็นคนตัดสินใจให้เองเลยนะครับ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เข้ามาที่รูปที่เราต้องการแต่งนะอ่ะเสร็จแล้วก็เข้ามาที่วงกลม สาม จุดด้านล่างนะครับ ที่อยู่ทางขวามือนะ เสร็จแล้วก็เลือกมาที่ Remaster รูปภาพ แล้วก็กดเลือกไปได้เลยนะครับ ระบบจะใช้เวลาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะ เอ ไอ ก็จะประมวลผลออกมานะครับ แล้วมันก็จะได้รูปภาพที่ปรับในเรื่องของโทนสีขึ้นมา โทนแสงขึ้นมาใหม่นะครับ ทำให้รูปภาพของเราเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างก่อน remaster รูปภาพและหลัง remaster รูปภาพเห็นไหม รูปภาพมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ หรือถ้าใครนะครับเซลฟี่ออกมาแล้วถ่ายรูปออกมาแล้วมันมีริ้วรอยบนใบหน้าอาจจะเป็นพวกหลุมสิวรอยแผลเป็นอะไรแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปเข้าแอปอื่นให้มันเสียเวลา เพราะว่า เอ็ม ห้าสิบสาม รุ่นนี้เขามีฟังก์ชันลบสิวลบริ้วรอยมาให้เราด้วย วิธีการทำก็ง่ายมากๆนะครับ เลือกรูปที่เราต้องการจะลบรอยสิวนะอ่าเสร็จแล้วก็เข้ามาที่ปากกานะครับ นี่ เสร็จแล้วเข้ามาที่จุดสามจุดด้านล่างนะครับ เลือกมาที่เอฟเฟกต์หน้าได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราจะสามารถปรับพวกค่าเรียบเนียนพวกสีผิวแนวกามอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ แต่เราเลือกมาที่การแก้ไขเฉพาะจุดได้เลยนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็มาซูมใบหน้าของเรานะครับ ดูซิว่าริ้วรอยเนี่ยมันมีตรงไหนกันบ้างนะอ่าถ้าเราเจอรอยสิวของเราแล้วนะครับ เราก็มาเอานิ้วของเราเนี่ยจิ้มไปบนริ้วรอยได้เลยนะครับ จะเป็นการลบนั่นเองนะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะลบรอยสิวออกไปได้แล้ว เดี๋ยวขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าระหว่างก่อนลบรอยสิวกับหลังลบรอยสิวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่ เอ็ม ห้าสิบสาม ห้า จี มีนั่นก็คือ Fun Mode นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นน่ารักน่ารักสนุกสนานอะไรแบบนี้เนาะ เผื่อว่าใครต้องการรูปภาพที่มีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย ซึ่งฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยก็มีหลายแบบมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่ละแบบนี่คือน่ารักฟุ้งฟิ้งกันมากเลยทีเดียว สามารถที่จะไปลองเล่นได้นะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ไก่กานะอ่าที่เขาแถมมาให้นี่คือน่ารักทุกแบบเลยนะครับอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ Single Take นั่นเองนะครับ จะเป็นการรวบรวมช็อตทั้งหมดเนี่ยเก้าช็อตนะครับ ภายในการถ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้ เอ ไอ เนี่ยมันจะวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลรูปภาพที่ดีที่สุดออกมาให้เราโดยอัตโนมัติตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ มาดูกันที่การถ่ายรูปด้วยกล้องวายกันบ้างนะครับ กล้องวายเนี่ยมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาเลยกับความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆทุกคนสีสดด้วยมุมมองกว้างด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับกล้องหลักแล้ว ผมถือว่าสีสันความคมชัดทำได้ดีทั้งสองเลนเลยครับ เดี๋ยวมาชมรูปถ่ายที่ผมไปเทสด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกัน โอเคทุกคนตัวต่อมานะครับ เรามาดูกันที่เลนส์ macro กันบ้าง เลนส์ macro เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่าลดแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ เป็น สอง ล้านพิกเซลที่ชัดมากทุกคนมันจะไม่เหมือนพวกรุ่นราคาถูกๆ ราคากลางๆ อะไรแบบนั้นนะ ตัวนี้ชัดมากๆเลย จะสังเกตได้เลยว่าพอใช้เลนส์ macro แล้วปุ๊บเนี่ยระยะทำการมันจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ เซนติเมตรประมาณนี้เนาะ ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยชัดมากทุกคนเห็นไหมผมถ่ายกุ้งทอดกระเทียมนี่คือรายละเอียดดีมากๆ หรือว่าจะเป็นการถ่ายแซลมอน ทุกคนเห็นความฉ่ำบนเนื้อแซลมอนไหมมันจะมีความอมน้ำอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเม็ดข้าวนะครับ ก็เห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนนะ ถ่ายหมูยอนี่นะครับ หรือว่าจะเป็นการถ่ายพวกดอกไม้อะไรพวกนี้ก็สามารถเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเลยครับเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ทุกคนกล้องหน้าเนี่ย สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะ เป็นรุ่นที่ถ่ายเซลฟี่สวยมากนะครับ การเกลี่ยผิวหน้าผิวตัวอะไรแบบนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ค่อนข้างที่จะเนียนเป็นธรรมชาติมากๆ สามารถที่จะถ่ายได้สองแบบนะครับ ก็คือการถ่ายแบบปกติและการถ่ายแบบ portrait นั่นเองนะ เรามาชมรูปถ่ายที่ผมไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันนะครับ ผมถือว่าถ่ายได้ดีทั้งสองแบบเลยครับ ส่วนการถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ รุ่นนี้พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเลนส์วายก็สามารถถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นเปรียบเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างการถ่ายรูปด้วยกล้องหลักและกล้องวาย เวลาถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยสีสันมันแตกต่างกันเยอะไหม ถ้าจะให้พูดตามความจริง ก็รู้สึกว่ากล้องหลักมันค่อนข้างที่จะชัดกว่านะครับ กล้องวายเนี่ยอาจจะ drop ลงสักเล็กน้อย เดี๋ยวมาชมรูปถ่ายที่ผมไป test ด้านนอกมาให้ดูก็แล้วกันครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ เริ่มจากวิดีโอกล้องหน้าก่อนละกัน มาดูกันที่ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate กันก่อนนะครับ ถ้าเป็น สามสิบ frame rate เนี่ยมุมมองของวิดีโอเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ เวลาเดินอาการสั่นอาจจะมีแค่เล็กน้อยนะครับ นี่ตัวนี้สีสันของวิดีโอก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมือนจริง แล้วก็สีสว่างด้วยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งความละเอียดนะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ ถ้าใครต้องการวิดีโอที่แบบว่า ลื่นๆหน่อยอะไรแบบนี้นะ รุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ เวลาเดินเนี่ยอาจจะมีอาการสั่นบ้างสักเล็กน้อยนะ ถ้าเป็น หกสิบ frame rate นะครับ แน่ตัวนี้สีสันของวิดีโอก็ประมาณเดียวกันแหละกับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ มุมมองค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวทุกคน มาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันบ้างนะครับ เริ่มจาก หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ละกันนะครับ เปิด Super Steady ด้วย <laughs> ตัวนี้นะครับสีสันของวิดีโอผมถือว่าดีมากๆนะ ถึงแม้ว่าวันที่ผมไปถ่ายเนี่ยแสงแดดจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าวิดีโอค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวในเรื่องของความคมชัดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ชัดมากแล้วเวลาเดินเนี่ยอาการสั่นก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันดีกว่าครับ
เทปวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปิด Super Steady แล้วนะ ก็จะเป็นการเปิดกันสั่นนะครับ โอ้โห วิดีโอแบบนิ่งมากอะ่ะ เสียงไมค์ชัดไม่ชัดก็ดูได้เลยนะครับ อ่า โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ส่วนคลิปที่สองนะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ แต่นี้ในเรื่องของความนิ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นิ่งเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ แต่ว่าในเรื่องของสีสันความคมชัดเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมคลิปกันดีกว่า
ชัดไม่ชัดดูได้เลย วิดีโอก็จะลื่นๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็น หกสิบ frame rate นะ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน
อ่ะ คลิปต่อมานะครับ จะเป็นการถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ เผื่อว่าใครจะได้มุมมองกว้างๆอะไรแบบนี้ จุดเด่นก็คือในเรื่องของวิดีโอนะครับ ที่มีความนิ่งมากๆ เวลาเดินเนี่ยอาการสั่นไม่มีเลย เดี๋ยวมาชมคลิปกันดีกว่าครับ
รุ่นนี้ตอบโจทย์ได้เลย วิดีโอค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็เสียงไมค์เนี่ย ฟังมาได้เลยนะ น้องพลอยหยุดเลยครับ อ่า นี่นะฮะ นี่คือเลนส์วายนะ ระยะใกล้เนี่ยถือว่าชัดไม่มีปัญหา โอเคครับ วิดีโอเลนส์วายประมาณนี้แล้วกัน
ต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้อีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตของเขาค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ เลือกใช้ชิปเซ็ตเป็นของ Dimensity เก้าร้อย นะครับ ชิปเซ็ตขนาดอยู่ที่ หก นาโนเมตรนะ การทำงานของ ซี พี ยู จะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะครับ ประกอบไปด้วย Cortex เอ เจ็ดสิบแปด สอง หัว Clock Speed จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ อีก หก หัวเล็กจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้ง หก หัวเลยนะ ความเร็วของ Clock Speed จะอยู่ที่ ส องจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ การ์ดจอจะเป็น Mali จี หกแปด เอ็ม ซี สี่ นะครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความเร็วความแรง นี่คือตัวท็อปของ Dimensity นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้กับทุกเกมได้แบบสบายๆอยู่แล้ว เกมทุกเกมที่อยู่บน Play Store เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสามารถที่จะปรับสุดและเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับ เกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะเป็นเกม Free Fire นะครับ มาดูกันที่การปรับการตั้งค่ากราฟิกกันก่อนเลย กราฟิกอยู่ที่ระดับสูงนะครับ ความคมชัดระดับสูงอยู่ที่ขั้นสูงนะ Shadow เป็นแบบเปิดนะครับ frame rate สูงอยู่ที่ขั้นสูงนะครับ เรียกได้เลยว่าสามารถปรับสุดได้หมดทุกอย่างเลย ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับ สิ่งที่ผมประทับใจอย่างแรกก็คือในเรื่องของความร้อนเนี่ยจัดการได้ดีมากๆเลย ไม่มีอาการร้อนมากวนใจเลยนะ อย่างมากก็แค่อุ่นๆเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของความลื่นไหลของการเล่นเกมเนี่ยถือว่าลื่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับภาพก็ให้ภาพที่ smooth ไม่มีอาการหน่วงและสะดุดเลยนะ อ่า เวลาจะกระโดดกระแพนอะไรแบบเนี้ยก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเน้นเกม Free Fire นะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นแบบธรรมดาหรือว่าจะบันทึกหน้าจอไปด้วยเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าตัวเครื่องจะไม่มีอาการหน่วงอาการ lag อย่างแน่นอนครับเกมต่อมาจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี นี่คือสบายๆเลย คุณสามารถจะปรับสุดทุกอย่างเท่าที่มันจะปรับได้นะครับ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยสามารถเล่นได้อย่างลื่นมากทุกคน หกสิบ frame rate นี่คือไม่มีร่วงนะครับ frame rate นิ่งๆเลย วิ่งอยู่ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด ประมาณนี้ตลอด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกม อาร์ โอ วี คุณสามารถจะเอาไป cast หน้าจอบันทึกหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไปเปิดช่องอะไรแบบเนี้ยสบายๆต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของ RAM กับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM แปด กิก นะครับ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ในส่วนของ RAM เนี่ยเขายังมีฟังก์ชัน Powerful RAM Plus นะครับ สามารถไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM ได้นะ สามารถแปลงได้สูงสุดอยู่ที่ แปด กิก นะครับ รวมกับ RAM เดิมอีก แปด เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้ถึง สิบหก กิก ด้วยกัน สามารถซื้อ Micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะ รุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับต่อมาเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้การดีไซน์ของหน้าจอจะเป็นแบบ Infinity O Display นะครับหรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้นี่แหละภายในของหน้าจอนะครับมาพร้อมกับจอ Super AMOLED ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับสีสันของหน้าจอเวลาดูคอนเทนต์หายห่วงเลยนะครับสีสดมากในส่วนของการดู Netflix นะครับรุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะครับหรือว่าความละเอียด Full เอช ดี นั่นเองครับการแสดงส่วนที่เป็นสีมืดเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่อนข้างที่จะมืดสนิทมากในส่วนของอัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับถือว่าให้มาสูงมากๆใครเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวเนี่ยสามารถไถได้แบบลื่นๆเลยครับ หรือถ้าใครเป็นคนที่ชอบใช้งานสองหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับการใช้งานสองหน้าจอได้ด้วยนะ ด้านบนจะเล่น Facebook ด้านล่างจะดู YouTube ก็สามารถทำทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วเรายังสามารถที่จะเซฟสองแอปตัวนี้นะครับ ไว้ที่แผงเอดด้านข้างได้ด้วย เวลาที่มาใช้งานคราวหลังเนี่ย เราก็ไม่ต้องแบ่งหน้าจอแล้ว เพียงแค่เราเลื่อนแผงเอดออกมาจากหน้าจอนะครับ แล้วเราก็จิ้มเลือกที่เราเซฟไว้ได้เลย ก็สามารถใช้งานสองหน้าจอได้แล้ว นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะบังคับแอปทุกแอปเนี่ยให้สามารถที่จะแบ่งแยกหน้าจอได้ อย่างเช่น Netflix เนี่ยปกติแล้วไม่สามารถที่จะแยกหน้าจอได้นะครับ แต่เราสามารถจะบังคับเปิดได้ วิธีการทำก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้ามาที่คุณสมบัติขั้นสูงนะ อ่า แล้วก็เข้ามาที่ Lab นะครับ ตัวนี้ Multi Window สำหรับแอปทั้งหมดเนี่ยเรากดเปิดไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะแบ่งหน้าจอของ Netflix ได้ แล้วแอปอื่นๆที่มันไม่รองรับก็สามารถที่จะเปิดบังคับให้มันแยกหน้าจอได้ทุกแอปเลยครับ ตัวนี้เป็นประโยชน์มากๆในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ต้องบอกเลยว่าแบตอึดมากๆ ซึ่งทาง Samsung เนี่ยเขาเคลมมาว่าสามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตต่อเนื่องได้ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงเลยนะ <laughs> โอ้โห ยาวนานมากๆครับ สามารถที่จะดูหนังนะครับ ตัวนี้วิดีโอสูงสุดอยู่ที่ สิบเก้า ชั่วโมงนะ ฟังเพลงสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ชั่วโมง สนทนาต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาไม่นานอย่างแน่นอนครับ ซึ่งจากการชาร์จแค่ สามสิบ นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ได้มาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าเร็วมากๆ แถมเขายังมี power saving mode นะครับ มาให้เราใช้งานด้วยอีกต่างหากครับ สามารถจะประหยัดแบตเตอรี่ช่วยอีกทางหนึ่งนะ ในส่วนของ Wi-Fi รองรับได้ทั้ง สอง ความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิวนะครับ Samsung Galaxy M ห้าสาม ห้า จี นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อน่าใช้มากๆ ช่องทางการจำหน่ายนะครับ อย่าลืมนะว่ามีจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้น จะไปหาซื้อแถวบ้านไม่มีนะซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าเนี่ยสามารถคลิกดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้ตามอัธยาศัยเลยสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ ใครยังไม่กด Subscribe เนี่ยฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาจะไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ